นะครับต่อไปเป็นการ ซ่อม นมที่หลุด ไปเป็นบางนมเนี่ยนะครับ ทีนี้ นมขิมนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะนมทางด้านซ้ายแถวซ้ายเนี่ยสำคัญมาก ที่สำคัญก็คือว่าอยู่ตรงนี้ครับที่สำคัญที่สุดก็คือ สันของนมเนี่ยทุกนมเนี่ยจะกี่นมก็แล้วแต่นะครับจะ10จะ12 7 8 9อะไรก็ตามทีนะครับสันนมจะต้องตรงนะสังเกตดูนะครับนมที่สมบูรณ์คือสันนมจะต้องตรงจากนมแรก จนถึงนมสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยที่ไกลๆออกมาจาก หน้าจอเนี่ยนะครับนี่คืออันนี้เป็นศาสตร์เลยซึ่งจำเป็นต้องทำอย่างมากโดยเฉพาะนมทางด้านซ้ายนะครับ เมื่อหลุดแล้วเนี่ยในการซ่อมเนี่ยเราสำคัญที่สุดคือเราจะต้องให้สันนมเนี่ยตรงตามที่ว่าเมื่อสักครู่ส่วนมากเราก็ใช้นี่แหละครับที่มีอยู่แล้วเช่นไม้บรรทัดอย่างเงี้ยนะครับ ไม้บรรทัดเอาขึ้นมาหน้ามัน ก็จะตรง นะครับเอาอุปกรณ์ช่วยนิดนึง เนี่ย นี่หนีบไว้ แล้วก็เอานมที่หลุดเนี่ย มาวางให้ได้จุดนมเวลาเขาหลุดเนี่ยเขาจะมีลักษณะบอกเลยว่านมเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นนมนี้เป็นต้นนะเราต้องวางที่เดิม นะวางให้ได้ มิติเดิมหมดเลยนะอย่าให้ ถ้าเปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนไปก็ มันจะผิด เนี่ยอันนี้ เนี่ย เสร็จแล้วก็ ต้องให้สันนมเนี่ยตรงจากตัวนี้กับตัวนี้ทุกตัวเมื่อได้แล้วก็นั่นแหละครับ กาว ยอด สุดยอดกาวเนี่ย ก็ใส่ไปนี่เป็นการซ่อมชั่วคราว ก็ใช้ได้สามารถใช้ได้นะจะใช้ได้อย่างทันตกทันใจแต่ถ้ามีเวลานิดแล้วก็คงจะต้องใช้กาวที่มันค่อนข้างจะคุณภาพสูงหน่อยอย่างเช่นกาวอันนี้ กาวอันนี้จะเป็นกาวคุณภาพสูงหน่อยคือว่าติดแล้วอยู่ยงคงกระพันนะครับผสมกัน ก็ตอนนี้คงจะไม่ผสมให้ดูนะครับผสมกัน ในปริมาตรเท่ากันแล้วก็กวนนานๆนะแล้วก็เอามาติดอันนี้จะติดได้ทนทานคุณภาพสูงกว่าแต่ในการที่เราใช้กาวร้อนนี่เราก็จะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าสามารถที่ซ่อมอย่างเร็ว ได้ทันทีทันใด นะครับนี่คือ การซ่อมนม อย่างที่ว่าคือสันนมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสันนมจะต้องตรง ถ้าไม่ตรงจะตั้งเสียงไม่ได้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวจะทำบนตัวเลย เดี๋ยวทำบนตัว